น้องแนนสาวงามบึงสามพันคว้ามงนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการประกวดนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์เมื่อคืนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา นางสาววิยดาทองแพงหรือน้องแนนอายุ ยี่สิบสอง ปีหมายเลข หก คว้าตำแหน่งนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมรางวัลขวัญใจสื่อมวลชนควบอีกตำแหน่ง ส่วนรองอันดับหนึ่งนางสาวนาตารีสุกีอุระหรือน้องนานะหมายเลข สามสิบสาม รองอันดับสองนางสาวปุณรดาเปรื่องค้าหรือน้องต้นข้าวหมายเลข ยี่สิบแปด และรางวัลขวัญใจนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์นางสาวจิรภิญญาฮาดหรือซันเดียหมายเลขหนึ่ง โดยน้องแนนหรือนางสาววิยดากล่าวถึงความตั้งใจบนเวที โดยขอโอกาสเป็นนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ พร้อมระบุว่ามากกว่าความสวยคือความมุ่งมั่นพยายามและการเป็นต้นแบบให้เยาวชนพร้อมสืบสานวัฒนธรรมบ้านเกิดโดยน้องแนนเคยเข้าร่วมประกวดนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์เป็นครั้งที่สี่แล้ว ก่อนจะประสบความสำเร็จและคว้ามงในปีนี้
โดยน้องแนนนะคะในฐานะที่น้องแนนเป็นคนที่เกิดและเติบโตในจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะน้องแนนก็อยากจะเป็น role model ให้เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่นั้น ได้เป็นคนดีและได้ทำสิ่งที่ดี ให้แก่จังหวัดบ้านเกิดตัวเอง ในการร่วมสืบสานรักษาและต่อยอดประเพณีวัฒนธรรมในบ้านเกิดของตัวเองค่ะ เพราะน้องแนนเชื่อค่ะว่าเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ในจังหวัดเพชรบูรณ์จะสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนคนอื่นๆ และรุ่นหลังๆต่อไปวันนี้นะคะน้องแนนค่ะ พร้อมแล้วค่ะที่จะเป็นนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ เพราะมากกว่าความสวยนั้นน้องแนนมีความมุ่งมั่น มีความพยายามและมีความตั้งใจค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แนนมาประกวดค่ะ แต่นี่เป็นครั้งที่สี่ค่ะ น้องแนนเชื่อว่าความพยายามในวันนี้จะทำให้น้องแนนนั้นประสบความสำเร็จได้ ขอโอกาสจากท่านคณะกรรมการได้ไหมคะ ให้สาวน้อยคนนี้ที่ได้เกิดและเติบโตในจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เป็นทูตวัฒนธรรม ได้รับใช้จังหวัดบ้านเกิดของตัวเอง และได้รับใช้แผ่นดินเกิดของตัวเองค่ะ แนนนั้นเกิดเป็นคนเพชรบูรณ์โดยกำเนิด และหากเลือกเกิดได้อีกครั้งแนนก็ขอเลือกเกิดเป็นคนเพชรบูรณ์นี่แหละค่ะ เพราะว่าไม่มีดินผืนใดให้ไออุ่น เท่าแผ่นดินที่คุณถือกำเนิด ไม่มีดินผืนใดดูมั่นคง เท่าแผ่นดินที่คุณลงสำมะโนครัว ไม่มีดินผืนใดให้คุณเดิน เท่าแผ่นดินที่คุณเดินตอนตั้งไข่ ไม่มีดินผืนใดมีความหมาย เท่าแผ่นดินสุดท้ายของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to Phetchabun, the land of happiness for residents and visitors. I hope everyone will be happy and enjoy tonight. Thank you. ขอบพระคุณค่ะ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่หมายเลข
นางสาววิยดาทองแพงหรือว่าน้องแนนนะคะอำเภอเขาค้อส่งเข้าประกวดนะคะ สมใจนึกน้องแนนนะคะที่บอกว่าเข้าประกวดนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์มาสี่ปีแล้วนะคะ ปีนี้ก็ประสบความสำเร็จนะคะ ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะค่ะในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณรุ่งระวีมีทองคำนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ครับ
ได้ให้เกียรติมอบสายสะพายค่ะ ค่ะและขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ท่านสรัญยูมีทองคำนะคะ ได้ให้เกียรติมอบถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัลนะคะ ซึ่งเป็นเงินรางวัลจำนวน ห้าหมื่น บาทค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่เป็นได้รับตำแหน่งนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็คือผู้เข้าประกวดหมายเลข หก นะคะ นางสาววิยดาทองแพงบาทนะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณรุ่งระวีมีทองคำนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ และท่านผู้ งามนะคะ ทั้งสี่สาวงามนะคะที่ได้รับรางวัล ไปครอบครองในค่ำคืน
นะคะต้องขอบคุณพี่เลี้ยงนางงามอีกด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณที่ส่งนางงามมาเข้าประกวด แล้วก็ในทุกๆปีต่อไปนะคะ ก็อยากจะให้ส่งนางงามเข้าประกวดเช่นนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ครับและแน่นอนนะครับสำหรับเวทีกลางแห่งนี้งานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์นั้นยังไม่หมดนะใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่นะครับ